ต้องกางให้สุดๆนะ ห้องจะได้สว่างสว่าง อรุณสวัสดิ์ขอรับ พระอาจารย์สารีบุตร พระอาจารย์มหาโมคคัลลานะ แล้วก็เสด็จอาพระอานนท์
อรุณสวัสดิ์เณรน้อย
อรุณสวัสดิ์ราหุล
อรุณสวัสดิ์ราหุล มาสีฟันทางนี้ด้วยกัน
แม่ ดูตัวเองอย่างไร ก็แปลกดีนะ โดยเฉพาะตอนไม่มีผมเนี่ย <laughs>
ว่าแต่รู้ไหม พระพุทธองค์ บอกสอนเรื่องอานิสงส์ของการสีฟันคืออะไร
ครับจำได้ครับจำได้ เสด็จพ่อบอกว่าอานิสงส์ของการสีฟันมีดังนี้ครับ 1. ทำให้ปากหอมๆนะ 2. ตาสว่าง 3. ประสาทที่นำรสอาหารหมดจดดี 4. เสมหะไม่ห่อหุ้มอาหาร 5. อาหารย่อมอร่อยแก่เขา
ยังเรียกเสด็จพ่ออยู่อีกเหรอ
แหม ติดปากอยู่นะ ขอเวลาปรับอีกหน่อยนะครับ พระอาจารย์สารีบุตร
ได้เลย เช้านี้เราต้องออกบิณฑบาตกันนะ พระพุทธองค์จะนำพวกเราไปด้วยกัน
ฮ่าดีเลยดีเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นของวันแรกนะ นี่บาทของผมเหรอครับใหญ่จังครับ
ก็เรายังตัวเล็กอยู่นี่นา
ฮ่าเสด็จพ่อผมอยู่สุดท้ายเลย อุ้ยหันมาพร้อมกันเลย คือพูดกับเสด็จ อุ้ย <laughs> ลืมมาครับพระพุทธองค์ คือ ผมเดินไม่ทันขอรับ
เฮ้ย ดูสิ ดูสิ มีเด็กรุ่นเราเป็นนักบวชด้วยละ
<laughs> จริงด้วยจริงด้วย สงสัยที่บ้านไม่มีอะไรกินแน่เลยว่ะ ถึงต้องมาเที่ยวขอกินกับพวกนักบวชผู้ใหญ่
ของกินก็นิดเดียว อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะอิ่มได้ยังไงเนาะ
อร่อยหรือไม่อร่อยข้าก็ยังเห็นเองชอบมาขอของกินข้าอยู่นะ <laughs>
ว่าไงนะ บ้านข้ารวยนะ ข้าอยากกินอะไร พ่อแม่ข้าก็หาให้ข้ากินตลอด เจ้านั่นแหละชอบขอตังค่า
กับอีกแค่ตังค์นิดหน่อย ค่าขนมข้ายังแพงกว่าตั้งเยอะ
เออ สองคนนี้จะทะเลาะอะไรกันแบบนี้นะ
อะไรนะ ขนมเองแพงเนี่ยนะข้าจะบอกให้นะ ขนมเองอะไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
อ้าว แล้วเองขอข้ากินทำไมล่ะ
ก็เองอะชอบขอตังค่าทำไมล่ะ
ราหุลรออะไรอยู่ เราต้องกลับแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ ครับ เราขอตั้งมั่น และปรารถนาอธิษฐานจิตว่า เราจักเป็นผู้มันและเพียรศึกษาหาความรู้ที่เป็นกุศลทั้งหลาย เป็นประโยชน์ทั้งหลายในพระพุทธองค์ และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เหมือนดั่งเม็ดทรายที่หาประการไม่ได้ โอ้ นั่น พระพุทธองค์เสด็จมานี่ ดีใจจังเลย ดีใจจังเลย พระพุทธองค์มาเยี่ยม ต้องรีบไปเตรียมอาสนะและน้ำล้างพระบาทแล้ว ฮึบ น้ำล้างพระบาทวางตรงนี้
สบายดีไหมลาหุน อยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง
สบายดีพระเจ้าค่ะ วันนี้พระองค์ไม่มีกิจอันใดหรือขอรับ จึงได้มาเยี่ยมกระหม่อม
ก็ตั้งใจมาเยี่ยมลาหุนนี่แหละ
พระเจ้าค่ะ
ลาหุน เธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่ในขันนั่นไหม
เห็นพระเจ้าค่ะ เหลืออยู่นิดเดียว
รู้ไหมว่าการสนทนาที่มีคำพูดต้องโกหกกันและกันนั้น แม้เพียงนิดเดียว ก็เหมือนน้ำที่เหลืออยู่ในขันนั้น ที่ไม่ควรแก่ผู้ที่มีคุณธรรมเลย
พระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าตถาคตเอาขันเทน้ำออกล่ะ
หมายถึงอะไรหรือพระเจ้าค่ะ
ก็เหมือนผู้ที่ชอบโกหก ที่คนอื่นไม่ต้องการที่เอาไปทิ้งเสีย
ขอรับ พระเจ้าค่ะ
แล้วถ้าตถาคตคว่ำขันล่ะ ก็เหมือนผู้ที่ชอบพูดโกหก ที่เขาคว่ำไว้ ไม่ยังประโยชน์นำไปใช้แล้ว และเมื่อตถาคตหงายขันขึ้นมาอีกล่ะ เธอเห็นอะไรไหม?
ไม่มีอะไรในขันแล้วพระเจ้าค่ะ
ฉันนั้นแหละ มันคือความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไร หรือประโยชน์อะไรในการต้องพูดโกหกเลย ทั้งสี่อย่างนี้ ให้รู้ว่าการโกหกทั้งหลายจึงไม่สมควร ทั้งนี้การโกหกจะยังนำเราไปสู่อกุศลทั้งหลาย ที่จะนำพาจิตใจของเราไม่ละอายต่อบาป และตถาคต ไม่เคยเห็นเลยว่า ผู้ที่ชอบโกหกนั้น จะยังรักษากุศลในจิตใจได้ ดังนั้น เธอจงสำรวมวาจานี้ให้ดีเถิด
อย่างนี้เองพระเจ้าค่ะ
ลาหุน เธอเห็นแว่นที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนั่นไหม
เห็นพระเจ้าค่ะ
เธอเห็นประโยชน์อันใดในแว่นนั้น
เอาไว้ส่องหน้าพระเจ้าค่ะ
นอกจากนั้น เธอเห็นและพิจารณาอะไรไหม
พิจารณาเห็น ตา จมูก ปาก พระเจ้าค่ะ
ถูกแล้ว แต่ตอนเวลาที่เธอส่องอยู่นั้น ให้เธอพิจารณาลึกเข้าไปในกาย ในวาจา และในใจด้วย พิจารณาอย่างไร เมื่อเธอมองเห็นกาย ก็ต้องพิจารณากายให้สำรวม เมื่อเธอจะพูดจา ให้พิจารณาในวาจาที่เป็นประโยชน์ พูดไพเราะอ่อนหวาน พูดแต่ความจริง แล้วให้พิจารณามองลึกลงไปในจิตของเธอว่า ใจเราจะไม่คิดไม่ดีที่เป็นอกุศลทั้งหลาย จงคิดแต่สิ่งที่เป็นกุศลดีงามนี้ไว้เถิด
ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์จะจำไว้ และนำไปปฏิบัติในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์พระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์จะเสด็จกลับแล้วหรือขอรับ
ยังสิ ยัง เราไปเดินเล่นในป่าเวรุวันนี้ก่อน
ดีจัง ดีจัง ไปเดินเล่นด้วยกันพระเจ้าค่ะ